ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้เครื่องดูดลมไม่ใช่เครื่องเป่าลมมิลวอกี้นะครับ
เครื่อง
เอาไว้เป่ายาง อย่างแรกนะครับ ก็ต้องถอดก่อน เปิด
อันไหนปุ่มเปิดเครื่องปุ่มไหน
ปุ่มนี้ครับ ปุ่
โอเค
มลบ ปุ่มนี้ครับ ปุ่มเพิ่มปุ่มนี้ครับ ปุ่มเปิดปุ่มนี้ครับ
โอเคแล้วเราก็ทำไงต่อตอนนี้แรงดันลมมีเท่าไหร่
0
อ๋อนี่แรงดันไหนอันไหนแรงดันลม
นี่
โอเคแล้วเราก็
คือ
จะเติมเท่าไหร่เอาเติม
35
20พอรถจักรยาน25พออ่ะ โอเค โอ้โห
ไปเลย ได้แล้ว24
โอเคเติม30กดค้างไว้ก็ได้กดค้างเพิ่มขึ้นทีละ5พอ โอเค เรียบร้อย แรงดันอันข้างบนเป็นตัวเลขอะไร
30
30แรงดันที่เราเติม พูดดิตอนนี้ลมมีอยู่เท่าไหร่
10ครับ 10.5
อ๋อตอนนี้ลมมีอยู่ 10.5 โอเคแล้วกดเติมเลย30ปั๊มลมอันนี้ใช้ง่ายไหมครับ ปั๊มลมยี่ห้ออะไร
มิลวอกี้
โอเค
เรียบร้อย
เติมเลย
มันดีอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งอันนี้มันคือเครื่องอะไร
นี่คือเครื่องเติมลม
เครื่องเติมลมแล้วอันนี้ปุ่มอะไร บอกดิ
อันนี้ปุ่มเปิด อันนี้ปุ่มลดลง อันนี้ปุ่มเพิ่ม อันนี้ปุ่มเปิด
ขันเข้ายัง ตอนนี้
ประมาณ38อ่ะ
ลมในยางมีเท่าไหร่
38
แล้วเราจะเติมสัก45
โอเค
45แล้วเราก็กดอะไร
กดเปิด
กดเพิ่ม กดอีก
ไกลๆก่อนแล้วกัน
อยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆใช่ป่ะ เดี๋ยวระเบิดเหรอ อันนี้เติมรถ อีต็อกนะครับ อันนี้เป็นปั๊มลม Milwaukee นะครับ ก็สเปคในเครื่องนะครับ เขาบอกว่าเติมไว้สามารถเติมได้ 120 psi นะครับ แต่ว่าเราเติมแค่ 45 50 60 อยู่ประมาณนี้ครับ รถ กระบะทั่วๆไป ถ้ารถกระบะทั่วไปก็อยู่ประมาณ 35 นะครับ 30 อะไรประมาณนี้ แต่อันนี้เติม รถที่ใช้งานลากนิดหน่อยนะครับ ก็ เติม 45